สิบบาทพศสอง ห้าห้าสามกับสองห้าสี่สามอันนี้รับเท่ากันนะคะสิบห้าบาท ตามภาพนี้เลยค่ะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามสิบบาทพศสองห้าห้าสาม รับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาท เหรียญนี้เคยขายถึง ถึง เกือบห้าสิบบาทเคยค่ะเคยเป็นเคยขายได้ห้าสิบบาท เคยรับซื้อสามสิบบาท เมื่อช่วงประมาณ สามปีที่แล้ว ได้ราคานี้จริงๆค่ะ หลายคนก็คงจะรู้ว่าร้านป้านาถน่ะ แพง เพื่อนๆป้านาถ ที่เอ่อ เอฟ ซี ที่คนที่ลูกค้าป้านาถที่ซื้อของป้านาถเขาเขาก็พูดเลย ร้านป้านาถน่ะขายแพง แต่ก็ซื้อป้านาถเขาที่ป้านาถขายแพงเหตุผลที่ป้านาถที่บอกประจำอะค่ะป้านาถไม่อยากลดค่า ไม่อยากลดราคาไม่อยากลดค่าอยากให้เขามีราคาแบบคู่ควรกับ ของสะสมหายาก นะคะแต่ด้วยความที่ อยู่ไม่ได้อะค่ะเพราะเศรษฐกิจ ช่วงนี้แบบนี้แล้วคนอื่นเขาขายราคานั้นเราจึงแบบแบกไว้คนเดียวไม่ได้ดันคนเดียวไม่ได้นะคะทุกสิ่งอย่างต้องช่วยกันอย่างที่ป้านาบอกอะช่วยกันเก็บ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกหลอมถ้าเราก็เราช่วยกันเก็บกันทุกคนทุกคนใช่ไหมคะช่วยกันเก็บทุกคนทุกคน หลายๆคน เก็บคนละเล็กละน้อย เหรียญก็จะไม่วนไปคืนกรมแล้วก็จะไม่ถูกนำไปหลอม นะคะทุกคนช่วยกันเก็บค่ะคนละเล็กละน้อยถ้ามีกำลังเก็บได้เพื่อกันไม่ให้เหรียญ ถูกวนกลับไปคืนกรมถูกกรมถูกถ้าคืนกรมนะคะกรมเขาจะไปหลอมค่ะตอนนี้เห็นไหมคะกรมที่เขาเรียกเก็บคืนเหรียญรัชกาลที่เก้าอ่ะ เพื่อนำไปหลอมนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเอาไปหลอมค่ะไปหลอมเฉยๆเลยดูสิ ใจหายเนาะ ยินคำนี้ ถูกนำไปหลอมอะใจหายจริงๆค่ะทุกคนทุกคนที่รักเหรียญรักรักเหรียญรัชกาลที่เก้าจะเข้าใจได้เลยนะคะ จะเข้าใจได้เลยว่าถ้าเหรียญ ถูกวนกลับไปคืนกรมกรมเขาจะนำไปหลอม เราก็ไม่อยากให้ถูกหลอมนะคะเราก็มาช่วยกันเก็บเนี่ยค่ะป้านาก็พยายามแบบกระจาย เชื่อไหมว่าป้านาบางอย่างอ่ะป้านาไม่ไม่บวกราคาเลยนะคะให้ให้แลกเท่าหน้าเหรียญแทนที่จะเอาไปคืนกรมก็ได้ป้านาเลือกที่จะไม่เอาไปคืนกรมป้านาเลือกที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้เหรียญถูกหลอมค่ะถ้าเอาไปคืนกรมเหรียญที่อย่างเหรียญ หลายๆคนก็จะเห็นว่าป้านาอ่ะ ให้แลกหน้าเหรียญเยอะเลยนะคะเพื่อที่จะไม่คืนกรมเพื่อที่จะไม่ให้เหรียญถูกหลอม อย่างเช่นเหรียญสิบบาทสองสีอะค่ะที่ป้านาให้แลกหน้าเหรียญ นะคะทุกคน ก็ตามนี้ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดี